พี่น้องเอ้ย พ้องูนะครับผมดักหนู เหลือมไงครับ ผมเดินเหยียบนะครับผม <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับผมจะมากินทั่วทีบนะครับ เออมันกัน งูเหลือมตัวบักง่ายนะครับผมเดินเหยียบนะครับ มันอยู่ในป่าหญ้านะครับผม เฮ้ยคนชิงลูก ตัวซ้ำขาไปครับผม หาดักหนูคือเก่านะครับผมโอ้ ดักขี่เก้าเพิ่นนะครับ หนูนี่ไม่ค่อยนั่นแล้วนะครับผมเป็นห้างๆนะครับ คิดว่าก็จะได้ย้ายไม้นะครับผมแต่ว่าหาดักแต่แถวนี้ก็นะครับ ได้ดักแล้วประมาณสามหลังนะครับผม ไปหาหัวไม้นะครับผม เออพี่น้องครับงูครับผม บักไงเลยครับ ตรงนี้หัวขุดไม้ๆเลยครับผม ดินไม้ๆเลยนะครับ ดักไว้ตรงนี้นะครับผม สวยๆเลยครับ
สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ยามหนูนะครับ โอ้ยได้ดักแค่เจ็ดหลังเฮ้ย มีห้อยดินครับผม ได้ดักแค่เจ็ดหลังนะครับผม เดี๋ยวไปเบื้องหลังนี้ครับมีห้อยดินเสียงดินนะครับผม ไปดูนะครับผม เออ เออพี่น้องเอ้ย บักใหญ่เลย อ้าว พี่น้องครับ ตัวแรก เออบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เห็นไหมครับ ใหญ่ๆเลยครับผม เอาเดี๋ยวผมก็อยากจัดการก่อนนะครับผม เอาครับผมแต้มแรกมาแล้วครับ ใหญ่ๆเลยครับผม ไปลุ้นหลังถัดไปครับผม หลังนี้นิ่งนะครับผม โอ้หนูมันยังแหลนอยู่เลยครับผม นิ่งครับหลังนี้ เอาวางไว้นี่ก่อนครับ ดักไว้หม้องนี้สี่หลังนะครับผม ไปลุ้นหลังต่อไปกันครับ หลังนี้เป็นจั่งใดโอ้ นิ่งนะครับผม ดูหลังสุดท้ายของหม้องนี้ครับ โอ้ย นิ่งอีกคือเก่าครับ นิ่งนะครับผม เอาครับผม ยังดีนะครับ ได้มาแต้มหนึ่งนะครับผม สี่หลังนะครับ ใหญ่ๆเลยครับผม ไปรุ่นอีกสามหลังนะครับผม ลองเสียหมาอีกจากตัวบ่นะครับ ไปครับผม
เอาละครับผม อันนี้สามหลังนะครับ สิหมานบ่นะครับผม เดี๋ยวดูหลังแรกนะครับผม
หลังแรกก็นิ่งเลยนะครับ มันเป็นสิได้แต้มเดียวนี่บ่ ครับผมต้นอีกหลังหนึ่งครับ มันได้จากตัวนะเด้อ เรียบร้อยครับผม <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้พวกนวลคว้าหน่อยนะครับ ไปขออนุญาตจัดการครับผมเก็บก่อนครับ นี่ครับผม <laughs> มาแล้วครับผม อีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นสองแต้มแล้วนะครับผมเช้านี้ครับ โอ้หมดขึ้น เก็บลงงามครับผม เอาละครับผม หลังสุดท้ายครับ จะได้อีกจักแต้มแล้วนะครับผม แต่ว่าเบิ่งจากฮอยขุดแล้วโอ้ งามๆครับผมเนี่ยครับ มันจะเป็นฮอยขุดเมื่อคืนอีกนะครับเนี่ยครับ ดินยังเปียกเลยนะครับผมเนี่ยครับ ขุดไปไหมครับผม เดี๋ยวมาลุ้นครับผม ฮะกลับลัน เรียบร้อย อ่า มาแล้วครับคุณผู้ชม เอาครับผม แต้มที่สามครับ คุ้มค่ายางอยู่นะครับผมว่านี่นะครับผม แต่ว่าเสียทีนะครับมีลูกนะครับผม โอ้ ไปเก็บครับผม เอานะครับผม สรุปผลงานเมื่อนี้นะครับ เอามื่อนี้ตัดมาสามแต้มครับผมเจ็ดหลังนะครับ สวยๆครับผม นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวยๆครับผมสามแต้มครับ